สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูฟ้านะคะ กับการจัดกิจกรรมนะคะ การทดลองสนุกๆ วันนี้นะคะ เด็กๆ อยากรู้ไหมเอ่ยว่าครูฟ้ามีกิจกรรมสนุกๆ อะไรบ้างเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราสามารถนำอะไรมาผสมกับน้ำเพื่อให้เกิดฟองได้บ้าง ถ้าอยากรู้เราไปหาอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านมาทำการทดลองกันค่ะว่า อุปกรณ์ชนิดใดนะคะ หรือของอย่างใดนะคะ ที่จะทำให้เกิดฟองได้ค่ะ ถ้าเริ่มแล้วพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เมื่อเอาน้ำยาล้างจานผสมกับน้ำก็จะได้เป็นน้ำสีออกเหลืองอ่อนๆ นี่ ต่อไป เอาน้ำผสมกับครีมอาบน้ำ เราก็จะได้ เป็นสีชมพูอ่อน ต่อไป เอาน้ำผสมกับผงซักฟอกอุ้ยได้เป็นสีขุ่นขึ้นมาเลย เดี๋ยวนะคะเราจะมาเริ่มเป่าทีละอันเพื่อดูว่า น้ำยาชนิดไหนนะคะที่มีฟองเยอะที่สุดเลยเราจะเริ่มที่น้ำยาล้างจานก่อนเลยนะคะ โอ้จะเป็นฟองกลมๆเยอะๆอย่างนี้เลย ต่อไปอันนี้คืออะไรคะ ครีมอาบน้ำใช่ไหมคะหรือสบู่เหลวผสมกับ น้ำของเราเราจะมาเริ่มเป่ากันดูนะคะว่าจะมีฟองเยอะยังไง มีฟองเยอะเหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่าน้ำยาล้างจานนั่นเองและอันสุดท้ายค่ะน้ำผสมกับผงซักฟอกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีฟองแบบไหนเอ่ย ก็จะมีรูปฟองทรงแปลกๆอย่างนี้นะคะ ใน3อันเนี้ยน่ะเด็กๆคิดว่าอันไหนเอ่ยที่มีฟองเยอะที่สุดนะคะ ครูฟ้าคิดว่ามันคืออะไรคะ น้ำยาล้างจานนั่นเองนะคะที่มีฟองเยอะที่สุดเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการทดลองเป่าฟองจากน้ำยาล้างจานนะคะและครูฟ้าก็มีอุปกรณ์การทดลองเป่าฟองจากน้ำยาล้างจานเนี่ยหลายรูปแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่จะใช้ทดลองนะคะก็คือ หลอดนะคะแต่ครูใช้หลอดแค่1อันนะคะ เรามาเริ่มเป่ากันเลย เอ๊แต่มันเกิดฟองแค่อันเดียว แล้วถ้าครูฟ้าอยากให้เกิดฟองหลายๆอันเนี่ยครูฟ้าจะต้องทำยังไงเนาะเด็กๆคิดว่าต้องทำยังไงคะ นี่เลยค่ะครูฟ้าต่อไปครูฟ้าก็จะใช้ นี่หลอดจำนวนหลายๆหลอดนะคะ มามัดเข้าด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราใช้หลอดหลายๆอันมัดเข้าแล้วเป่าเนี่ยจะมีลูกโป่งเป็นลักษณะแบบไหน เพื่อให้ง่ายกับการเป่านะคะครูฟ้าก็จะใช้ หัวของขวดนะคะตัดออกแล้วก็เอามาใส่เข้าไปแบบนี้นะคะเพื่อการง่ายในการเป่าของเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เป่าจากหลอดหลายๆอันแล้วจะเกิดเป็นฟองแบบไหนนะคะเป็นลูกโป่งแบบไหนเอ่ย ว้าวนี่เป็นลูกโป่งหลายๆอันเลย ต่อไปนะคะ ผ้าขนหนูบางแบบนี้นะคะ เอามา มัดกับขวดนะคะโดยที่ตัดท้ายของมันออกนะคะให้เป็นแบบนี้นะคะฝาของมันเราก็จะไม่เอานะคะ วางไปเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวมัดกับ ยางเส้นนี้เลยนะคะ แม่ก็ได้แบบนี้แล้วก็มัดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูว่าฟองที่เกิดจากผ้าขนหนูจะเป็นอย่างไรเอ่ย เห็นไหมคะ ว้าวเป็นฟองละเอียดเยอะมากเลยเหมือนพวงองุ่นเลยค่ะ นี่
เด็กๆก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไรบ้างที่ทำให้เกิดฟองได้บ้าง แล้วในชีวิตประจำวันของเด็กๆล่ะคะ เด็กๆสามารถเห็นได้จากอะไรบ้างคะ อะไรบ้างเอ่ย อย่างเช่นไหนคะ ตอนที่เด็กๆผสมน้ำยาล้างจานแล้วก็ใช้ล้างจาน ตอนที่คุณแม่ซักผ้านะคะ หรือว่าตอนที่เด็กๆอาบน้ำใช่ไหมคะ
นี้นะคะครูฟ้าก็พาเด็กๆทำกิจกรรมการทดลอง
สนุกกับฟองสบู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านเด็กๆก็สามารถทำตามได้นะคะ เพราะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็สามารถหาได้ตามพื้นที่ตรงนั้นเอง แล้วถ้าเกิดเด็กๆทำการทดลองแล้ว เด็กๆก็บอกครูฟ้าด้วยนะคะว่าอุปกรณ์หรือวัสดุชนิดใดนะคะ ที่เด็กๆเอามาทำการทดลองผสมกับน้ำเดี๋ยวครูฟ้าจะดูนะคะว่าของเด็กๆคนใดที่มีฟองเยอะที่สุดแล้วก็ฟองใหญ่ที่สุดนะคะ ถ้าทำการทดลองแล้วก็ถ่ายรูปหรือถ่ายอัดวิดีโอนะคะ ส่งมาที่ ไลน์ส่วนตัวนะคะ หรือว่าไลน์กลุ่มของคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูฟ้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ